Indiana Jones and the Dial of Destiny หรือ Indiana Jones กับกงล้อแห่งโชคชะตา เป็นการกลับมาสานต่อตำนานการผจญภัยของอินดี้และถือว่าเป็นภาคที่ 5 ของหนังชุดนี้ ที่ได้ฤกษ์ฉายรอบปฐมทัศน์โลกไปแล้วอย่างเป็นทางการ ที่เทศกาลหนังเมืองคาน 2023 ในประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับได้รับการยืนปรบมือให้นานถึง 5 นาที หลังจากที่หนังฉายจบลง พร้อมกับสดุดีให้กับการอำลาบทนี้ของแฮร์ริสันฟอร์ดที่ขึ้นรับรางวัลเกียรติยศแห่งปีด้วย เมื่อเขาพบว่าตัวเองอยู่ในยุคใหม่ และกำลังอยู่ในเส้นทางสู่การเกษียณ อินดี้จึงต้องพยายามหาทางปรับตัวเข้าสู่โลกที่ใหญ่เกินกว่าเขาไปแล้ว แต่เมื่อปีศาจตนเดิมกลับมาในรูปแบบของตัวคู่ปรับเก่า อินดี้จึงต้องกลับมาสวมหมวกและฟาดแส้ของเขาอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุโบราณอันทรงพลังจะไม่ตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว เป็นที่คาดการณ์กันว่า จอห์น ลีส เดวีผู้รับบทซาร่าใน Raiders และ The Last Crusade จะกลับมารับบทบาทของเขาอีกครั้งในแฟรนไชส์นี้ เช่นเดียวกับคาเรน อาเลนจะกลับมารับบทเป็นมาเรียน ลาเวนวูดซึ่งแน่นอนว่าได้แต่งงานกับอินเดียนาโจนในตอนท้ายของภาพยนตร์ตอนล่าสุดทำให้ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะไม่มีบทในภาคนี้ ความจริงแล้วมีตัวละครไม่มากนักที่จะกลับมา เนื่องจากตัวละครอย่างเฮนรี่ จอห์นเซอร์ ชอน คอนเนอรี และจอร์จแม็กไมเคิลนำแสดงโดยเลวินสโตน ได้ถูกฆ่าตายไปแล้ว โดยมีทฤษฎีจากแฟนพันธุ์แท้เสนอว่า ควรมีการกลับมาร่วมงานอีกครั้งของโจนาธานเคอร์ฉวน นักแสดงเด็กชาวเอเชียในวัยเด็ก ที่เพิ่งได้รับรางวัลออสการ์ปีล่าสุด ที่เคยรับบทเพื่อนสนิทของเขาใน Temple of Doom และคนที่อยากทราบกันมากคือไชอาลาบับ ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันว่า เขาจะโผล่มาเป็นเซอร์ไพรส์ในภาคนี้ และภาคต่อไปได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Indiana Jones and the Dial of Destiny